อ่ะช่วงนี้ว่ายน้ำก็หน่อยว่ายน้ำก็หน่อย
โอ้โห ฮัชชา บึ้จับบึ้บึ้จับบึ้บึ้จับบึ้จับบึ้จับบึ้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 
นะครับ
ข้ามคลองจระเข้มาหาหน่อยเร็ว
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมาบับสิ่งงามของรักกันรักกันถึงยอมอยู่ฝั่งโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่ช่วยน้ำไปพร้อมหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจว้าวเฮ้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 ทนละพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำตามครองครองข่าวครองข่าวกว้างที่กว้างห่างไกลรักมันปักกุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาขวัญใจด้วยความหวังดีถึงน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระดีความน้องน้องแม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีถือมาบัดสิ่งความของรักกันรักกัน เฮ้ เฮ้
คนโสดคนโสดอยู่ไหนฮะส่งเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหคนโสดด้วยกันเขาจะได้รู้นะว่ามีคนโสดอยู่หน้าเวทีใส่เสื้อดำ
อ่ะสามชาติต่อสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะไปไปตามคำแนะนำครับผม
นะฮะ
จับปั๊มกันหน่อยเว้ย เฮ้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  ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะฮะสุดยอดเลย
เขาบอกจะเพรียวลมซะขนาดนั้น
จำมาซะจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะบังเรา อยากเยิบหยุดย้อยไม่เบา อกตันและเต็กตึงเอวเบาจะมัมไม่เบานะน้องเข้าตำรา จำบัมซะจริงนะน้องพี่ เชฟดีละโซพี่เก่าทา อวบอันละพ่องพันงามตา ถ้าหากน้องละโดกดูเต็มหน้าเดี๋ยวลูกกันตานะโซภาโซพีอยากน้องเดินสะโพกยายยัก ที่นึกรักตัวน้องแล้วนี้ อยากเป็นเรามาไฟฟ้า ว่าอยากเป็นเรามาไฟฟ้าได้รักเจ็บจังเป็นแฟนพี่ก็ดี อาจจะเบาสจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสำลี ฟันท้ายและโยกยายุยีลูกหัวน่ากลัวจะไม่มีจะบับอย่างนี้สวยดีนะขวัญตา แม่จะมาอย่างนี้สวยแล้วกัน เฮ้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  อยากต้องเดินสับโมกยายักษ์ที่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บละเอามาไฟฟ้า เอาอยากเก็บละเอามาไฟฟ้าได้รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี เอาจำมอมรักสักจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสำลี ฟันพายและโยกยาโยนยี ลูกผัวน่ากลัวจะไม่มีจำมอมอย่างดีสวยดีนะขวัญตา โอ้โห ท่าอะไรครับเนี่ย ยาวไปครับช่วงนี้ยาวไปครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาฟ้อนหน้าเวทีกันนะด้านขวาว่าไง